มื่อก่อนก็หื้อคนตังหลายตี๋กองนันทเภรีเป่าโดยกำว่าอาชญานี้เป๋นอาชญา พระยาเวสสันตราชเจ้าหื้อเล่นมโหรสพในต้องห้องเขาวงกตตี้นั้นแล มัทธิภิกโข ส่วนว่าราชมัทธิผู้มีอิทธิลักษณะงาม กันว่าได้เสวยเมืองราชสัมปติ คือว่าได้อยู่เป๋นอัคคมเหสี ปาว่าแล้วก็รำเปิงเถิงอันหม่นหมองใจ๋ อันต๋นได้ไปอยู่ป่าไม้ไพรนา อันได้ไปแสวงหาสองปุตตาลูกน้อย ตุ๊กขะคอยตนัดใจ๋ เมื่อก่อนวันนั้นได้มาปบสองน้องไวลูกแก้ว จมจื่นแล้วเจียรจากับโดยสองปุตตาลูกน้อย กล่าวอ่อนจ้อยปูนก๋ารุณามากแลนา เอกภัตตา ปุเร อาสินิจจัง หะทันติยาสายินี อิติเมตัง วะตัง อาสิตุมหัง กะมา หิ ปุตตังกา ดังนี้ ดูราลูกรักเหย หน่วยต๋าแม่แลกแต่พราหมณ์เฒ่าแก่ปาไป เอาสองน้องไว้พรากห้องสองพระปี้น้องไก๋กา กูแม่ก็มาอาทวานั่งท่าทรงตุ๊กข์ปิดสะแดกอกแม่นี้ปานจักแตกเป๋นทรายไป เพราะว่าแม่ได้ไป คงไขว่หาลูกไม้มาบ่ได้เป๋นลาง เหตุว่าเสือสิงสางมาของทางนั่งท่าจักดาแม่งฆ่าแม่นี้ต๋ายเสียลูกแลนา อาคันตั๋วแม่ก็มาสู่ศาลายินเยียก แม่ก็มาร้องเรียกหาเครือแต่ใต้เหนือตุ๊กตี้ยินสงัดจี้บ่หันมา น้ำต๋าแม่ก็ไหลใครคลอตกอาบหน้าตุ๊กเต้าฟ้าอารมณ์ แม่ก็ไปถามพระทศพลต๋นป้อก็มาเยียหน้าขัดบูดผ่อปุนกั๋ว สองสาลีปุษะบัวบานหน้าหน่อแม่ก็บ่หันมาอยู่เอื้อมข้างเต้าป้อทนได้ แม่ก็มาตกใจ๋แล้วซ้ำฟังแม่ก็ไว้ใจ๋ ว่าสองเจ้าไปนอนหลับ แม่ก็ไปยับคุ้มขว้าง ก็บ่จั่วผ้าจีวรและตี้นอนเสียเปล่าเสื้อผ้าเล่า แม่ก็มาซ้ำบ่หันใน แม่เยียวว่าสองเจ้าไปแอ่วป่า เยียวว่าเสือหมีฆ่าเอาไป แม่ก็เยียวว่าราชสีห์คว้าไปกิ๋น แม่ก็เยียวว่าหมาหมีแมลงงูงอดคันเกี้ยวตอดต้นต๋ายแก่ดอนใจ๋และป่าไม้ แม่ก็ไปเซาะหาตุ๊กตี้ตี้รูปหา แม่ก็ไปหาเยียะผ่อ แม่ก็บ่หันสองหน่อแก้วแม่หนใด แม่ก็เยียวว่าสองสายใจ๋ยังเล่นต๋าเหงือกไขว่คว้างตกวางเสื้อผ้าเจียมยังบ่อย่าง แม่ก็ไปดูต๋าหวังสาย แม่ก็เขียวคืนไปบ่ยั้ง แม่ก็ค่อยตั้งคำสัจจาและสะแลสะรันพันหาเครือเจ้ารอดตี้เก่าหลายตี้ แม่เมือสู่กุฏินั่งไห้ยอมือไหว้พระพญาต๋นป้อ น้ำต๋าแม่นี้ก็ไขขาตกอาบหน้าตุกเต่าฟ้าอาวรณ์ นอนคืนแม่ก็มาฝันหลงใหลบ่จมบ่ขาด ฝันไหลอุ้มสองเจ้าราชมานอนข้างไข่ปะขวัญก้อนแก้ว ฝันไหลแล้วได้ลูบ ข้างไหลได้จูบขวัญนอนลางข้าเป๋นดังมายืนอยู่ต่อหน้า ลางข้าเป๋นดังจักหันคุ้มขว้างเปิดเสื้อผ้าแม่กิ๋นนม ลางข้าเป๋นดังจักมาอยู่อาสรมบนเตะต่อยว่าแต่ละหน่ออ่อนน้อยขับก๋าน ลางข้าเป๋นดังจักมาไห้ว่ากิ๋นลูกไม้จิ่มแม่ยามเพลา เป๋นดังยามแม่เรียกร้องว่าพระปี้น้องแม่มาเต๊อะว่าอั้นดู แต่หาก็บ่ได้ เต๋มว่าร้องไห้อยู่ตังคืน ลุกยืนอยู่แล้วป่อยเต้าดิ้นอะดาวเหนือดิน เต๋มว่าแม่หากกึ๊ดก็ยินหาบ่ได้ เต๋มว่าแม่ร้องไห้ก็หากหิวได้ จะแลส่องสายใจ๋เหยลูกแก้ว พัดแม่ไปแล้วก็ขึ้นมาสมแลนาลูกเหย แม่ก็จะระเดินหาลูกเล่าคืนมาสู่ตี้เก่าหลายตี้ ตุ๊กข์ระไวตรีค่ำเจ๊า ตุ๊กข์โศกเศร้าตระหนักใจ๋ แม่ก็มาจ๋ำศีลใจ๊ใจ๋ แม่ก็มากิ๋นลูกไม้และวันและคาบ แม่ก็มาอาบน้ำและวันและตี๋ แม่ก็มาหวีผมและวันและเตื้อ แม่ก็มากระตำบุญเปื้อสองสะหลี แม่ก็มานอนเหนือดินได บ่มีสาดใบไม้รวดรองหลัง โอหนอ ตุ๊กขังแต๊แลนาหนอเจ้า แม่ก็มาต้องตุ๊กข์ต่อฉันเดียว แม่ก็มานอนเดิกเดียวลูกเจ้าก่อน เพราะป้อเจ้าตังสองแลนาลูกเหย แม่ก็เต้าคนเดียวมาตุ๊กข์กังวลโศกไหม้ หาสองหน่อแก้วแก่นไท้ปุตตา แม่ก็มาเจ็ดน้ำต๋า เสียใจ๋ใจ๋ แม่ก็มาแป๋งพุ่มข้าวลูกไม้ไว้หื้อแก่เจ้าสมสะเหลียว แม่ก็มาหากิ๋นผู้เดียว หม่อมหมอก็บ่หัน แม่ก็มาหากิ๋นผู้เดียว หม่อมหมอก็บ่หัน สองเจ้ามานั่งร้องรอจวนกิ๋น ตุ๊กแดนดินก็เต้ามีแก่แม่ อดอยู่สังแผ่ผานี แม่ก็เต้ามาปรารถนาหันหน้าสองลูกแก้วกำพร้าตังสองนี้แล สะหลีบัวทองแว่นฟ้า แม่กำพร้าจึงได้อยู่เจยแลนา จารีเหยกัณหาลูกแก้ว ปัดแม่แล้วคืนมา บุญรักษาสืบสร้างจุ่งอยู่ หื้อเป๋นเจ้าจ๊างสืบแตนเมืองป้อเต๊อะเน่อ กูแม่ก็ได้กระตำวัตรผ่านแผ้วสมฤทธีแล้วดังใจ๋ เหตุบ่ได้หันสองนงไว้ลูกแก้ว แก่นเท้าบุญหากจักเน่าคืนมา กุศลนั้นนาจุ่งรักษาแหนแล เอาลูกแก้วแม่เมือเมือง บุญไหลเรืองผายแผ่ จุ่งรักษาเจ้าแด่ด้วยธรรมบุญกำไปป้ออันได้สร้าง จุ่งรักษาสองเจ้าจ๊างหน่อสงสาร พระผู้บานป้อเต้าลือตั๋วด้าวเมืองไทย คือสะหลีสันใจ๋ต๋นผ่านแผ้ว จุ่งอยู่รักษาลูกแก้วแม่ตังสององค์แด่เต๊ อะ ผุนสาติปิงโข ส่วนว่าราชาผุนสดีไว้แว่นฟ้าเลือกผ้าผืนแปงแสงคำแดงเป๋นขนาดอันสะไปราชควรทรง ประดับองค์จุจอดอาภรณ์สอดสมสรี จุ่งอยู่สวัสดีเตี้ยงเต๊าอยู่กับด้วยลูกเต้าและผัวขวัญ เสวยสุขธัญสัสราบคือ 4 ปี๋ กราบวันตาแด่เต๊อะ ตามมาทังปะกาเสนโต สัทธาอาหาสัทธาพระยอดสร้อยผู้บาน จักสำแดงนิทานบาลีไปหลังมาหื้อแจ้ง พระก็แสงเตสนาว่า กัปปาสิกัญจะโกไสยัง โคมะโกทุมปารานิจา ดังนี้ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย มัทธีอันว่านางราชมัทธีดูงามด้วยผ้าแผ่นฝูงใด กัปปาสิกา คือว่าผ้ากัปปาสีใสสองสามเส้นฝ้าย แลบล้ำใหญ่บัวแลนา ผืนนึ่งจื้อว่าผ้าโมฆะใสเมืองแปรปลอดด้วยยอดใยไม้ มาแต่เมืองไก๋เขตไก๋กวนกาใต้แสนเมืองโคมะโก ผืนนึ่งจื้อว่าโคมพัดเรืองร่ำเลิศ ผ้าผืนประเสริฐกวนแปงแสนคำแดงเป๋นขนาดวันลิคอมขาดหลายแสง มีผิวแดงวะวาดดูสะอาดอุดมอุทุมพราเรืองงามฟ้าดูหลากผ้าตังหลาย เป๋นต๋าใหญ่ใหญ่รอดปุนดีสอดต๋าแยง ต๋านึ่งเป๋นรูปเขาสิเนโลไมตี ต๋านึ่งมีตังรูปแม่น้ำตีบตีฟอง ต๋านึ่งรูปอุดรกลูตีบใหญ่ ต๋านึ่งมีตังรูปปุปวิเตหะไฟปุนดู ต๋านึ่งมีตังรูปจุมปูยาวยานกว้าง ต๋านึ่งรูปเจ้าอมรโกยานะสร้างสัมปติ ต๋านึ่งมีตังรูปพญาจักรวรรดิอยู่เสวยราชย์ ต๋านึ่งรูปเตวดาอยู่ปราสาทวิมานคำ ต๋านึ่งรูปเต๊าจตุโลกบาลอาสนะ ต๋านึ่งมีตังรูปพญาอินตาเจ้าฟ้าอยู่เสวยผล ต๋านึ่งมีตังรูปพญาพรหมต๋นศักดิ์สวาท ต๋านึ่งมีตังรูปพญามาราธิราชปราบวสวัสดี ต๋านึ่งมีตังรูปกินนรีแอ่นฟ้อนใหญ่ใหญ่ ต๋านึ่งมีรูปกินนารายณ์เลยจม ต๋านึ่งมีตังรูปหญิงจายสุมกั๋นสนุกสว่าง ต๋านึ่งมีตังรูปแม่ฮ้างถือแว่นแยงเงา ต๋านึ่งมีตังรูปแม่ก่ำลังร้องเอาของจ๊าง ต๋านึ่งมีตังรูปบ่าวสาวสมสู่สร้างก๋านเฮือน ต๋านึ่งมีตังรูปป้อก๊าเดินเตียวเตศขายของ ต๋านึ่งมีตังรูปแม่น้ำสมุทรเขตแดนเฮา ต๋านึ่งมีตังรูปสะเปาคำลงต๋า ต๋านึ่งรูปหมางล่าเดินลงไพร ต๋านึ่งรูปนกบินไปเป๋นหมู่ ต๋านึ่งมีตังรูปป้อก๊าขายของอยู่ศาลา ต๋านึ่งมีตังรูปเสือสิงห์ดาแอ่วเล่น ต๋านึ่งรูปกระต่ายเต้นเดินดง ต๋านึ่งมีตังรูปนกหงส์เหินอากาศ ต๋านึ่งมีตังรูปนกยูงคำแอ่นฟ้าเยาะหย่องเล่นไปมา ต๋านึ่งมีตังรูปพยัคฆ์โคเสือโคร่งแผ้ว ต๋านึ่งมีตังรูปนางแก้วกอดผัวนอน มือซ้อนคอจูบแก้วยาไว้แย้วแล้วเจียรจา ต๋านึ่งมีตังรูปสาวหวีผมอวนซอง ต๋านึ่งมีตังรูปปี้น้องมาม่วน ต๋านึ่งมีตังรูปแม่เรือนอุ้มลูกน้อยกิ๋นนม ต๋านึ่งมีตังรูปนางแลต๋าเยี่ยมจู้ฝูงหมู่เต้านานา นางพญาต๋นแม่ก็ใจ๊เอาไปถวายแก่นางแก้วแก่นไท้ อัครราชมัทธีทรงสมดีใจ๋จ้า เยียะทรงแผ่นผ้า ก็เยียะดูงามเจนแลนา ตะโต โข มัญจะกายุรัง อัคคะทัง มะณิเมขะรัง สัสโส สุณหายะปาเหสี เยติ มัทธี อโส ภันทา ปานคำเรืองประจิตแสนเมืองกวนกา เหมือนดังลูกปุ่มแป๋งป่าของกองอังกะทังแหวนรำธงคำสุบสอดนิ้วนาคสะแอ่งแก้วคราดเอวสี นางผุสดีต๋นแม่ก็ใจ๊หื้อนางแก้วหมู่ไปหื้อเอาไปถวายแก่นางแก้วแก่นไท้นางเมือง สมสะเหลียวเรืองใจ๋จ้า ทรงแผ่นผ้ายิ่งดูงามเจนแลนา มัทธี อันว่านางราชมัทธี สรีอาขาวได้ปราบดาวขวางเมืองประดับต๋นงามใจ๋จ้า ทรงแผ่นผ้าอลังก๋าน ดูเจียงคานแหวนสอดนางเต้าตอดต๋าแยงอาภรณ์แสงสอดสร้อยมุกมาสร้อยไรเมืองชมนางเมืองอมอยนา จะดังนางฟ้าอันอยู่ในสวนนันทวันยานั้นแลนา นางมัทธีสรีวิเศษ สรงเกศเกล้าเกสี นุ่งผ้าผืนดีใจ๋จ้า ทรงเครื่องงาอลังก๋านต๋ามบัวราณอาเครือสมเจื้อเต๊าราชกษัตรา ใฝ่ฝันนางจุดตี้งามล้นตี้สุดใจ๋ บ่มีนางใดเลยจักเปรียบได้แดนดิน ฟากฟ้าก็บ่หันสมนางมัทธีทันทิพนาถ สะแหลมนาอาจเล่าคำ คือดังลำกล้วยคำตันแต่งหลอน เกิดจิตราเลิศอุยานนั้นแล สกุณีมนุนศรีวิวา อันว่านางกินนรีลุ่มฟ้ากายเกิดหน้าเมืองคนก็ปลีกห่างต๋นทุกสิ่งงามแต่ยิ่งโสภา มัทธีสรีจายาล้ำเลิศ คือดังนางแก้วเกิดหิมพานต์แลนา หัตถาจารย์ ควรจ๊างผู้ฉลาดก็เอาจ๊างแก้วราชมาเตียมกุญจราต๋ามเตี้ยงเต้าบ่แก่เฒ่าปานก๋าง งาเงยงามมามาบคือดังหัวราโรสราจานั้นแลนา สามัทธีนากมรุณหี นางมัททีสรีสักกว้างสระเด็จขึ้นขี่จ๊างราชไพศาลตั๋วประเสริฐก็มีวันนั้นแล อิติเต อุโภ ปิ มหันเตนะ เย เสนาคันธวรัง อาคมาสุ ส่วนว่าพระผู้บานหน่อเต้า จมจื่นเย้าใจ๋บาน มีปริวารแหนแห่เต๋มตุ๊กแง่กิรี พระภูมินทิราช ก็สระเด็จจากศาลามาสู่ยังตี้อยู่พระปิตาอันเสนาตกแต่งถ้า ต๋ามอาชญาเจ้าจารีก็มีวันนั้นแล ในกาละนั้นพญาสรีสัญชัยอัครราชรางวัล เล่นจุอันจุสิ่งมโหรสพยิ่งเมืองสวรรค์ บางพ่องก็คาบของลื่น บางพ่องก็กืนของใหญ่ บางพ่องก็ไต่สะเดียงนั่ง บางพ่องก็สะรังสะลืดขึ้นฟื้นอากาศก๋างหาว บางพ่องก็เป่าสันดาบ บางพ่องก็คาบเหล็กแข็ง บางพ่องก็มาลื่นเข็มแซวและมีดบอง บ่ฮู้กี่ร้อยจ่องปูนดู บางพ่องป้อหมองูก็ถือเอางูตอดงูเห่า เยียะยาเหย่าตังตั๋วหลายปูนกั๋ว พระพ้อยบ่ฮู้กี่ร้อยกี่ลาย คนตังหลายฝูงจ๊างเล่นก็มาเต้นก้าอย่างเป๋นเซิง ฝูงจ๊างเล่นหมากลุกหมากสักกา เรื่องรุ่งป่าก็ขับซอยยิ่งสว่างนั้นเนืองเต๋มป่าหลวงล้ำกว่าเมืองบน คนฝูงจ๊างขับอันมีเสียงอันม่วนเขาก็มาตั้งนาส่วนปู๋จา ฝูงคนนั้นนามีก้องเขาก็โห่ร้องลั่นเนือง ฝูงจ๊างสารนั้นนาเหยเล่นม้าก็หีแห่นตุ๊กภัย คนตังหลายเย้าจมจืน ปูนเล่นจืนก๋างดงปางจอมพลเต๊าไทยยอดตั้งตับจอดก๋างดง ฝูงหมู่ลี้พลมวลมากเล่นป้อเดือนไปดอยเฟือนนะหนุ่มข้างกองลุ่มนั้นเนือง เป๋นมโหรสพครั้งใหญ่ เสนาแก้วเปล่าไพร่มนตรีได้ 12 อโคเพณี เบิกใบสรีอัคราชปอขนาดเต็มเดือนแลนา โกจิพาลามิโค โดยเตจะเมตตาธรรมเต้าได้สราบเนื้อนกกาบไมตรีปางเมื่อเต้ามีธรรมเมตตาไผเผื่อกว้างหมู่นกอ้างไปมา บ่หิงสาคันขาบ บ่มากระตำร้ายบาปสักอัน